คอมเมนต์หนึงก็ว่าไปหาปุ๋ยเคมีมาใส่เลยพี่น้องว่าเออไปเบิ่งงานวิจัยเด้อพี่น้องเด้อเออมีงานวิจัยออกมาเด้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีนะครับ ตัวใดในน้ำยางซ้ำกันพี่น้อง อินทรีย์กับเคมีน้ำยางซ้ำกันแต่ที่เห็นว่าซ้ำกันคือต้นทุน เออต้นทุนเคมีเนี่ยมันต้องใส่ต้นทุนหลายกว่าเนาะ เมื่อกี้ปีวังหันตัวไหนปีปีวังหันปุ๋ยพันเจ็ดไปเลยพี่น้อง <laughs> สองละพันเจ็ดไปเนี่ยใส่ไหวบ่ล่ะเออ แต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์นี่มันจะดีคือมันเอ่อ ไอ้ดินเฮาสมบูรณ์เลี้ยงต้นไม้เฮานะครับ เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาสมบูรณ์ ยืนยาวกว่าปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีนะเออปุ๋ยเคมีเฮาต้องใส่ตลอดและที่สำคัญมันแพงแล้วก็ซื้อตลอดพี่น้อง เออ โอ้โหเสียดายว่าพี่น้อง ได้ยินบ่ล่ะได้ยินบ่ล่ะ มาใกล้ๆที่ล่ะ พี่น้องเอ้ย มายามมาจอบมาซ่อมนะพี่น้อง ใส่น้ำหมักเนาะโอ้ตอบคอมเมนต์เพิ่นถามมาหลายแห่ง ว่าสิบ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องเพราะว่า บ่ทันมีอันคนมาตัดหญ้าให้เนาะหกอื้อคืออยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ยเป็นแหล่งที่อยู่ของจุลินทรีย์พอดีเลยพี่น้อง อันเพิ่นว่ามันเศร้าอีหลีบ่นะครับอันใส่น้ำหมักนี่นะครับ ก็สิเดียวก็ใส่มาอยู่ อ่าปีเดียวนะครับเนาะปีนี้บ่ได้ฉีดพี่น้อง แต่ว่าก็มีต้นหายและไม่หายเนี่ยพี่น้องเด้อเออนี่ต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้เริ่มมาแล้วพี่น้องนี่มายามเบิ่งเบิ่งเบิ่ง กำลังมาพี่น้องนี่ นี่ มีน้ำยางอยู่พี่น้องนี่ จากปีกายบ่ได้กรีดครับต้นนี่นี่แต่ว่าก็สีดน้ำหมักไว้เนาะแต่ก็บ่ได้ใส่ดูเด้อพี่น้องนี่ ก็เป็นแนวทางว่ามัน โอเคมีสวนอยู่เด้อพี่น้องเออสำหรับผู้มี ขยันเนาะสำหรับคนขยันนะครับเนาะมีเวลา มีเวลาสีดนะครับแล้วก็ ตัวนี้มันราคาถูกน้ำนะครับ ราคาถือเขาเฮ็ดเองได้เออ
ระยะเวลาระยะเวลาฉีด
เฮ็ด
ฉีดจั่งใด
อ่าเวลาฉีดนะครับเนาะ ฉีดได้สิบมือถึงสิบห้ามือก็ได้พี่น้องเว้นไปนะครับตามจริงแล้วมันไม่มีสูตรตายตัวนะครับแล้วแต่เฮา แต่ว่าเฮาเบิ่งจุลินทรีย์นะครับว่าเนาะเฮาเพิ่มเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ให้อยู่ใน แปลงในต้นเฮานี่มันหลายๆนะครับจุลินทรีย์ดีๆนี่ละพี่น้อง เออที่เห็นได้ชัดก็คือว่าเปลือกมันสินุ่ม พี่น้อง จากเปลือกแข็งๆนี่ดังแก๊กแก๊กแก๊กนี่นะครับเปลือกมันสินุ่มเลยพี่น้อง เออตัวนี้ลองลองกินเบิ่งลองกินเบิ่ง ลองกินเบิ่ง ลองกินเบิ่ง ใส่เที่ยเดียวเนี่ยพี่น้อง ใส่เที่ยเดียว เพราะว่าปีนี้บ่ทันได้ใส่เลยพี่น้อง หาหาแนวสีดบ่ทันได้พี่น้อง พายสีดบ่ได้มันเมีย เออคนงานแล้วก็บ่สีดให้ว่าสิสีดเองพี่น้องนี่ ว่าสิเอาซาเล้งมาใส่บ่ทันได้มีเงินซื้อซาเล้งนะครับนี่ เออนี่เอาเฮ็ดเองได้พี่น้องนี่ ที่ที่เห็นชัดๆก็คือเปลือกนิ่มพี่น้อง เออสังเกตได้เลยเปลือกนิ่ม แล้วก็ต้นยางนายางตายนี่หลายๆนี่ก็จะ ลดลงพี่น้องลดลงอ่าต้นดีก็อาจจะเศร้าเลยนะครับต้นที่เป็นหน่อยอาจจะเศร้าเลย หายหายเลยนี่ต้นนี้คือต้นนี้พี่น้อง ต้นนี้หายเลยพี่น้องนี่ หายแล้วมาปกติแล้วเป็นมามาปกติเลยต้นนี้ เบิ่งเบิ่งสินี่เบิ่งนี่ มาเบิ่งพี่มันกิ๊กกิ๊กพี่ มันเป็นยามมื้อแลงพี่น้องนี่เป็นยามมื้อแลง ฝนตกดูหลาย อันช่วงนี้นะครับพี่น้องอุบลเด้อ นี่ ตกดูแห้ง โอ้คนงานแล้วกรีดปากปากเง่าโพดพี่น้อง ปกติปากสั่นกว่านี้เด้อนี่เด้อ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยนี่มันเศร้าเลยเห็นบ่ ต้นนี้ เศร้าแล้ว นี่คืออาการมันหายแล้วพี่น้องมึงง่ายปกติเลย จากพี่กระสีเดือบถากอยู่ว่าสั่นเด้อ อ่าที่เฮ็ดคลิปไว้นี่นี่ถากนักเลยต้นนี้ นี่ มันหายพี่น้องต้นนี้มันหายเห็นบ่ เออต้นบ่หายก็มีนะพี่น้องต้นบ่หายก็มีเออหากว่าต้นสิเป็นไม้นี่มันบ่เป็นอีกนะพี่น้องมันหยุด มันหยุดไว้เออ เออคอมเมนต์นึงก็ว่าไปหาปุ๋ยเคมีมาใส่เลยพี่น้องว่าเออ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเด้อปุ๋ยเคมีนะครับเพราะว่า ก็เฮาเฮ็ดต้นทุนต่ำเนาะครับเนาะเฮาเฮ็ดเกษตรให้มันต้นทุนต่ำนะครับเฮาทุนเฮาหน่อยเนาะ เฮาก็ต้องหาวิธีนะครับ อ่าที่เฮ็ดให้ต้นทุนมันต่ำลงนะครับเงินเงินเฮาก็สิเหลือหลายขึ้นเด้อพี่น้อง เออไปเบิ่งงานวิจัยเด้อพี่น้องเด้อเออมีงานวิจัยออกมาเด้อใส่ปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยเคมีนะครับ ตัวใดในน้ำยางซ้ำกันพี่น้อง อินทรีย์กับเคมีน้ำยางซ้ำกันแต่ที่เห็นว่าซ้ำกันคือต้นทุน เออต้นทุนเคมีเนี่ยมันต้องใส่ต้นทุนหลายกว่าเนาะ เมื่อกี้ปีบางหันเท่าไหร่ปีปีบางหันปุ๋ยพันเจ็ดไปเลยพี่น้อง <laughs> สองละพันเจ็ดไปเนี่ยใส่ไหวบ่ล่ะเออ แต่ว่าปุ๋ยอินทรีย์นี่มันจะดีคือมันเอ่อ ไอ้ดินเฮาสมบูรณ์เลี้ยงต้นไม้เฮานะครับ เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาสมบูรณ์ ยืนยาวกว่าปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีนะเออปุ๋ยเคมีเฮาต้องใส่ตลอดและที่สำคัญมันแพงแล้วก็ซื้อตลอดพี่น้อง เออคันผู้ใดมีเงินซื้อบ่ต้องซีเรียสไปซื้อไปโลดนะครับแต่ว่าเกษตรเอือบ จะหาแนวทางที่ว่าลดต้นทุนนะครับแล้วก็เฮ็ดให้ดินเฮาดีต้นไม้เฮาแข็งแรงโรคภัยมันก็สิบ่มาพี่น้องนี่ โรคเชื้อราเนาะ การปรับปรุงดินนะครับ เกษตรเอือบเฮ็ดคลิปไว้หลายคลิปอยู่แล้วก็สิเฮ็ดต่อไปอยู่เพราะว่าแนวทางนี้เนาะกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง แนวทางของเกษตรเอือบคือลดต้นทุน เออลดต้นทุนแล้วก็บ่อยากให้ เอ้ยบ่อยากให้เสียเงินให้นายทุนหลายพี่น้องเอ้ยขายปุ๋ยขายยาเนาะ เขามาขายเฮามันจะแพงๆแต่ว่าซื้อเฮากลับเนี่ยมัน ถือเกินไปพี่น้องเฮาต้องพึ่งพาเจ้าของนำเนาะ ปุ๋ยอินทรีย์นี่ มันจะเฮ็ดให้ดินเฮาสมบูรณ์แล้วก็จุลินทรีย์ก็มักปุ๋ยอินทรีย์นะครับ คือมันบำรุงดิน ดินก็บำรุงต้นต้นพืชเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ถ้าปุ๋ยอินทรีย์เนาะ เออปุ๋ยเคมีถ้าเป็นปุ๋ยเคมีจะบำรุงแต่ต้นพืชอย่างเดียวพี่น้อง ดินบ่ได้บำรุงเลย นั่นคือปุ๋ยเคมีหน้าที่เขาเฮาก็ต้องใส่ตลอดเห็นบ่พี่น้องใส่ตลอดใส่ทุกปี อ่าเห็นบ่ถ้าปุ๋ยอินทรีย์ถ้าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เฮาสิ ใส่ปุ๋ยได้ อ่าหน่อยลงพี่น้อง ดินเฮาสมบูรณ์ ทุกปีทุกปีทุกปีเห็นบ่ <laughs> นี่เป็นแนวทางเนาะ อ่าควบคู่กับจุลินทรีย์เป็นไหนคือใส่จุลินทรีย์นะครับเพราะว่า บางสวนนั่นจุลินทรีย์มันบ่หลายเฮาก็เลยเพิ่มเข้าไปนี่ครับนี่ตัวใดมันเป็นโรคนี่คือตัวนี้ อ่านี่ โรคนี่มันก็สิมีเสื้อพวกเชื้อราลายและลายนะ ตัวบ่ดีจุลินทรีย์ตัวบ่ดีนะมันเฮ็ดให้เกิดโรคพี่น้องนี่เฮาก็เลยเพิ่มจุลินทรีย์ดีๆเข้าไปนี่เห็นบ่ น้ำหมักครูสะเอ็มนั่น เพิ่นก็เฮ็ดมาทดลองของเพิ่นอยู่ ก็ดีของเพิ่นนะครับบ่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ครูสะเอ็มหรือว่าจุลินทรีย์ทุกสายพันธุ์นะครับดีๆ ทุกสายพันธุ์เลยสีก็ได้ หรือว่าจะเป็นไตรโคเดอร์มาก็ได้นะครับพี่น้อง เออ เฮ็ดให้โรคร้ายมันบ่เกิดขึ้นมาในสวนยางเฮานี่ก็เป็นการดีแล้วพี่น้อง เห็นบ่ ผู้ใดมี อ่าแนวทางที่ดีนะครับก็แนะนำเบิ่งแต่ว่าเกษตรเอือบว่าแนวทางอินทรีย์นี่ มันเป็นแนวทางที่ตอบโจทย์ของเกษตรกรที่สุด เนาะมันต้นทุนต่ำเฮาเฮ็ดเองได้บ่ต้องเป็นขี้ข้าเขานะครับบ่ต้องไปซื้อเขาตลอดไปเนาะเฮาต้องพึ่งพาเจ้าของนำพี่น้อง เนาะแนวทางนี้โอเคเนาะมีคำตอบถามอีกบ่ถ้ามีผู้ใดมีคำถามก็ เออเมียไว้เด้อพี่น้องเด้อ เขียนเอือบสิหาเวลามาตอบให้แต่ว่าแปลงนี้บ่ได้ตัดหญ้าเลยพี่น้องปีนี้ โอ้ยจักว่ายากอีหยังยากนำบักทุเรียนพี่น้อง เฮ้อเฮ้อปลูกทุเรียนนี่เดี๋ยวนี้ เอา เอาเบิ่งเด้อ ไปก่อนพี่น้อง มีอีกอยู่บ่คำถามอ่ะ เออไปกัน ทำเดี๋ยว